หากคุณกำลังมองหาร้านเติม Robux ที่ทำให้การเล่นเกม Roblox ของคุณนั้นง่ายขึ้น วันนี้ผมขอเสนอร้าน JBTopup ร้านเติม Robux ที่ผมนั้นไว้วางใจ นอกจากราคาจะคุ้มค่า คุ้มราคา ยังมาพร้อมกับความไวในการเติมเพียงแค่ หนึ่งถึงสามสิบ นาทีเท่านั้น หากสนใจใช้บริการสามารถ Search Facebook JBTopup หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เอาละครับ สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกม Roblox ใน map ของ Anime Vanguards นะครับสำหรับในวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการ SOLO Rift นะครับ ใน Rift ของ Shanks นั่นเองนะครับผม Rift ของ Shanks คืออะไรก็คือปัจจุบันอัปเดต สิบ part ที่สองเนี่ยนะครับมีตัว Rift ใหม่นะครับก็คือ Rift Shanks นั่นเองนะครับซึ่ง Shanks เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับแล้วก็ควรมีมากๆเลยนะครับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วมีเนี่ยโคตรดีนะครับใครที่เป็นผู้เล่นเก่าแล้วต้องการตัวละครแบบ overpower เหมือนกันนะครับตัวละครนี้คุณต้องมีเลยเว้ยตัวนี้ไม่จำเป็นต้องสุ่มนิสัย เพราะว่าพอคุณได้มา evo เสร็จปุ๊บก็คือเป็นโมทันทีเลย ผมไม่ทราบว่ามันจะต้อง evo ไหมแต่ผมคิดว่ามันน่าจะต้อง evo คือพอคุณได้ปุ๊บเนี่ยมันมีโมทันทีวางปุ๊บคือจบเลยนะครับ ตัวละครนี้เก่งมากๆ รอดูรีวิวก็แล้วกันนะครับ ในวิดีโอนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการโซโล่แบบง่ายๆนะครับ ตัวละครหาง่ายๆนะครับ โอเค จะมีตัวละครอะไรบ้างก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์คนละทีกันก่อนนะครับ แล้วก็ไป enjoy กับการเล่นของผมโดยคลิปนี้ผมจะไม่ตัดเลยบางทีพูดหลุดบ้างอะไรบ้างก็นั่นแหละครับ สั้นๆเลยง่ายๆ ตัวละครมีอะไรก็คือนามิเลยครับ อย่างแรกเลยครับ ตัวละครนี้นะครับใส่ fam อะไรลาบูบูนั่นเองนะครับนี่นะลาบูบูลาบูลาบูใครได้เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับในการปั๊มเงินนะต่อมาคือทากะนะครับหรือว่าตัวเงินนั่นเองนะครับตัวที่สองครับก็จะเป็นหนวดขาวนะครับซึ่งไปดูวิดีโอของผมได้นะครับ evo เรียบร้อยนะครับ stat ก็คือเป็น Z บวกอย่างเดียวก็พอนะครับหรือว่าเป็น Z ก็ได้นะครับต่อมาครับโดฟามิโก้แน่นอนผมก็ทำคลิปไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ evo นะครับยังเห็นตรงนี้เป็น Z ปกตินะแล้วก็มีคามิดนิดหน่อยก็สามารถที่จะเอามาเล่นได้ ซึ่งตัวละครทั้งหมดที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็นโมหมดเลยนะ <laughs> ก็เลยแบบผมก็เลยแซวเฉยๆว่ามันวิธีง่ายๆ แต่ว่าผมแค่มา solo show off ให้ทุกคนนั้นดูเฉยๆว่ามันมันเป็นยังไงมันยากยังไงนะครับ ต่อมาคือ ไอนะครับ ไอเนี่ยเอามาวางเพื่อที่จะ support bubble นะครับแล้วก็เปิดกล่องนะครับเอา God Dio ออกมาในการ support หยุดเวลานั่นเองนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้ก็คือตัว mechanic หลักของอัปเดต สิบ เลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่จะทำให้ตัวละครที่มี tag ตัวของอันนี้นะครับ Category Pirate เนี่ยนะครับลดค่า cost ในการอัปเกรดนะฮะนั่นคือเหตุผลว่าทำไมหลาย ๆ ตัวละครนั้นราคาแพงนะครับ เพราะว่าตัวลูฟี่คือแกนกลางหลักผมจะเล่นให้ดูนะครับว่ามันมีความสามารถอะไรแล้วผมก็จะอธิบายให้ฟังด้วยนะครับ ส่วนตัวของ fam นะครับไม่ได้ใส่นะครับนี่นะไม่ได้ใส่ตัวนี้ใส่ fam นกนะครับแต่ว่านกมันไม่ได้เก่งนะครับนกระยะนะครับแล้วก็ลูฟี่ก็ไม่ได้ใส่นะครับส่วน God นะครับ God ที่ผมจะเอาไปเล่นเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ fam เหมือนกันนะครับหลักๆเลยคือที่เล่นก็คือตัว fam ของ fam เงินที่เราจำเป็นต้องมี เพราะว่าช่วงประมาณ wave หนึ่งถึง wave ห้าเนี่ยเราต้องเร่งฟาร์มเงินนะครับแล้วก็ช่วงประมาณ wave เจ็ดถึง wave สิบห้าเนี่ยมันจะสบายนิดนึงเพราะว่าตัวละครของ Pirate เนี่ยนะครับยิ่งเล่นยิ่งรวยครับเพราะว่ามันตีติด tag wanted wanted ศัตรูที่มี wanted จะโดน damage แรงขึ้นและถ้ามันตายเราจะได้เงินเยอะขึ้นนั่นเองนั่นคือเหตุผลว่าทำไมทีม One Piece คือรวยมากๆครับมันเป็นทีมล่าสมบัติแบบจริงๆเลยนะครับทีมโจรสลัดแบบโคตรๆเลยนะฮะซึ่งตรงนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับโอเคคราวนี้มันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันนะฮะส่วนวิธีเล่น Rift เนี่ยนะครับทุกคนก็ดูตรงข้างบนนะครับมันจะมี global event นะครับ Rift spawn ในตึ๊ดๆๆนะครับของคุณกี่นาทีกี่ชั่วโมงก็ดูเอาแล้วกันนะครับพอถึงเวลาตรงนี้เป็นศูนย์นะครับมันก็จะแจ้งเตือนว่าลิฟต์นั้นได้เปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ให้ทุกคนนะครับขึ้นมาบนชั้นสองตรงนี้นะครับก็คือเดินจากตรงเนี้ยนะครับขึ้นมาตรงนี้นะครับมันจะเป็นลิฟต์นะครับแล้วมันก็จะ teleport ขึ้นมาตรงประตูตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ตรงนี้นะครับมันจะมีประตูเปิดขึ้นนะครับพอประตูนี้เปิดขึ้นนะครับเราก็ไปเล่นได้ซึ่งผมแนะนำว่าเล่นกับเพื่อนๆดีกว่าแต่อันนี้คือเป็นแค่ไกด์ทีมที่มีโมหลายๆคนน่าจะมีโมแบบผมหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าอันนี้คือไกด์มาเล่นตามได้นะครับต่อมาก็คือพอลงลิฟต์ไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้ shard แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ตัวของนี่เลยตัวนี้ใช่ไหมแต่สำหรับใครที่มี Rift shard นะครับสามารถใช้ Wall Stone ได้นะครับในการการันตีเลยก็คือเอาห้าร้อยกดปุ๊บใช้นะครับแลกมาปุ๊บกดในคลังกดใช้ปุ๊บไปเล่นลิฟต์หนึ่งรอบนะครับการันตีได้แชงเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็คือวิธีการดูว่าลิฟต์มันเกิดเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าสำหรับใครที่แบบเฮ้ยพี่ผมขี้เกียจมานั่งรอนะครับสามารถรอตัวของอีเวนต์นะครับที่ชื่อว่า Raiding Rift ได้นะครับ Raiding Rift เนี่ยนะครับก็คืออีกสิบวันสิบชั่วโมงข้างหน้านะเวลาที่ผมอัดวิดีโอนะครับมันจะทำให้ตัวของเลขลิฟต์เนี่ยปกติมันจะประมาณสามชั่วโมงถึงจะเปิดทีหนึ่งจะกลายเป็นทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับก็คือเราไปฟาร์มช่วงเวลานั้นก็ได้เหมือนกันแต่ก็นั่นแหละสำหรับใครที่แบบว่าขี้เกียจนะครับรออีเวนต์ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแบบไปเล่นทีเดียวไม่จำเป็นต้องมานั่งดูว่าเฮ้ยมันจะมาเมื่อไหร่ไม่มาเมื่อไหร่อันนี้ก็คือแล้วแต่สะดวกนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันเลยเดี๋ยวผมจะตัดเข้าไปในช่วงที่ผมเล่นให้ดูนะครับเพราะว่าอันนี้ผมมาอัดทีหลังตอนเล่นเสร็จเออคือลิฟต์มันจบไปแล้วนะครับโอเคอย่าลืมนะครับกดไลค์กันด้วยนะครับโอเคไปดูกันเลย เอาละครับตอนนี้เราเข้ากันมาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะสอนนะครับโซโล่กันเลยนะครับโดยใช้ทีมหาง่ายๆนะครับก็ตามนี้เลยครับที่ผมบอกไปนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับเราจะวางตัวเงินตรงนี้นะครับแล้วก็ตั้งเป็น auto ไว้นะครับอ่าแล้วคราวนี้เราก็จะวางเงินตรงนี้ห่างๆไปว่าจะได้ไม่เกะกะนะครับเราจะเน้นนะครับในการอัพตัวนี้นะครับตัวเงินก่อนนะครับแล้วก็วิ่งเก็บกล่องนะครับซึ่งกล่องก็คือตัว X ตรงนี้นะครับทุก wave นะอันนี้คือตอนที่ผมเล่นเนี่ยนะครับบางทีผมก็ จะเหมือนแบบค่อนข้างที่จะเหมือน เผลอๆนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับก็โอเคเดี๋ยวเราจะต้องอ่าวิ่งอัพอย่างเดียวนะเราจะปล่อยมันอัพเงินไปนะครับ อ่าวิ่งหาเงินแล้วก็อัพเงิน นะครับ โอเคอ่ะนี่นะ อ่าเงินอัพเงิน นี่ โอเคเราเออเราตั้งอันนี้หน่อยดีกว่าโอเค ถ้าเหลือก็อัพอันนี้หน่อยนะครับโอเคไป ดูซิอ่าเก็บอัพนะครับอันนี้เกิดจาก passive ตัวนามินะนามิจะ spawn ตัวของกล่องทุกๆหนึ่ง wave นะครับ นี่นะ ง่ายๆครับวิธีนี้นะครับสำหรับใครที่มีทีมแบบผมนะครับสามารถ เอ เอฟ เค ไม่ใช่ เอ เอฟ เค จะเรียกว่า เอ เอฟ เค ไม่ได้สามารถเล่นโซโล่ได้แบบผมนะครับโดยผมอ่ะจะไม่เล่นด้านหน้านะครับผมจะไปเล่นด้านหลังเลยนะครับตรงนี้ นี่นะ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการ เดินเก็บกล่องก่อนนะครับช่วงนี้ไม่มีอะไรนะมอนตัวนี้รู้สึกว่า อาร์ เอ็น จี รอบนี้มอนวิ่งมาเร็วนะครับโอเคก็ถือว่าเล่นแบบโหมดยากไปกันจริงๆคือมันมันสุ่มนะมันจะต้องมีแบบตัวละครตัวเนี้ยเดินช้ามาก่อนนะครับแต่นี่คือเดินไวมาก แต่ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรโอเคเราจะเปิดหน้าต่างอันนี้ไว้แล้วกดอัปเกรดไว้ โอเคดูซิมีไหม ไม่มีอ๋อนี่อยู่ตรงนี้โอเคเก็บก่อนนะครับเก็บมาเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเปิดเอฟเฟกต์หน่อยดีกว่าเพื่อ เพื่อความสนุกนะอ่าเอฟเฟกต์ครับก็คือ อ่ามันอยู่ในไหนนะ อันนี้โอเคเอา damage ออกแล้วกันนะครับ โอเคอัพเงินไป อย่าเผลอเชียวนะอย่าเผลอเชียว โอเค อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มในส่วนของการวางลูฟี่แล้วเดี๋ยวเราจะวางลูฟี่แบบครอบคลุมตรงนี้เลยนะคือผมอาจจะวางลูฟี่ตรงนี้ นะตรงตรงช่วงตรงนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวลูฟี่ผมเนี่ยมันจะ กว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วมันก็จะต่อยนะฮะแล้วก็ต่อมาผมจะวางตัวของหนวดขาวตรงนี้ น่าจะสักตรงนี้นะครับวางไปเลย อ่ะแล้วผมก็เก็บกล่องนะครับแล้วก็อัพเงิน เรียบร้อยตอนนี้เงินผมตันแล้วผมปิดหน้าต่างตรงนี้ได้เลย หลังจากนี้ผมจะตั้ง auto นะครับตัวนี้ยาวๆเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ตัวลูฟี่เนี่ยถ้าเรายิ่งอัพนะครับค่าคอร์สในการอัปเกรดตัวละครที่มาจากเรื่อง One Piece เนี่ยมันจะเขาเรียกอะไรถูกลงเยอะมากๆนะครับตามอัปเกรดที่ลูฟี่นั้นมีนะฉะนั้นเราก็ต้องสแปมในการอัปเกรดตัวลูฟี่ไปเยอะๆนะครับ โอเค จังหวะนี้ก็นี่เลย นี่ คราวนี้ถ้ารู้สึกว่าเอา safe เลยนะครับเราก็จะวางตัวของ Eye ตรงนี้นะครับอ่าแล้วเราก็จะเปิดกล่องออกมา เปิดอันไหนนะอันนี้นะครับเปิดกล่องนะครับแล้วเราจะเอาก๊อตออกมาครับก๊อตนะครับนี่ผมก็จะมาวางสักตรงนี้นะครับ นี่เลยนะฮะแล้วคราวนี้ผมก็จะเซตนะครับให้เป็น slow นะครับ อันนี้เพื่อความชัวร์นะ คราวนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรต่ออ้อส่วนตัวของ Eye เนี่ยเราเล่นเป็น อันนี้นะครับผมเล่นเป็นอันนี้สองอันนะครับแล้วก็อันนี้หนึ่งอันแล้วกดใช้ไปเลยนะครับแต่วันนี้ผมเซตไว้แล้วนะ โอเคลูฟี่ก็อัพยาวๆครับอัพยาวๆยังไงก็ผ่านนะครับ นี่นะปล่อยไป เราจะยังไม่รีบวางโดฟามิงโก้นะเพราะว่าถ้าเราไปวางโดฟามิงโก้เนี่ยมันจะลำบากมากๆนะครับ อ่าถ้าสมมุติว่าเรากลัวว่ามอนมันจะหลุดนะครับให้ทำการสลับ ดี โอ นะอ่าสลับ ดี โอ แบบไปกลับนะครับเพราะว่าถ้าเราสลับ ดี โอ ไปกลับเนี่ยนะครับมันจะทำให้ทั้งทั้ง map นะครับหยุดทันทีแต่ว่านั่นแหละเรามีลูฟี่อยู่เราไม่ต้องกลัวนะครับมันค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับนี่ผมเผลอตลอดเลยเห็นปะเวลาผมอธิบายตรงนี้นะมันก็จะแบบ <laughs> ลืมนะครับโอเค แบบไม่มีปิด skip wave นะครับเราจะ skip ตลอด นี่ โอเค ก็จะถึงตรงช่วง นี้แหละ อันนี้นะครับ ลูฟี่ก็จะตุ้ม อ่าโอเค เรียบร้อยประมาณนี้ส่วนตัวของหนวดขาวเนี่ยเราจะวางตรงไหนนะครับคือถ้าเอาแบบจริงๆเลยนะผมแนะนำว่าหนวดขาวเนี่ย อันนี้ฟูลวียังฟูลแล้วนะครับ หนวดขาวเนี่ยผมแนะนำว่าวางสักตรงนี้นะครับให้มัน คุมตรงนี้นะครับแล้วก็กดอัพไปเลยนะครับ อันนี้เราก็วางตัวโดฟามิงโก้ได้แล้วผมก็จะวางโดฟามิงโก้ตรงล่มเลยนะครับใต้ล่มเลย อันนี้ไปเลยอันนี้ลูฟี่มันเคลียร์ได้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปสนใจ โอเคนะฮะแล้วก็จะผมขออนุญาตปิดตัวของไอแล้วกันนะครับแล้วก็ ปิดตัวของหนวดขาวไว้เพราะว่าไม่จำเป็นต้องมองนะครับ โอเคก็อัพตัวหนวดขาวจนตันนะครับโดฟาค่อยว่ากัน นะตอนนี้ลูฟี่คือแบกมากๆนะครับ นี่ แบกมากๆแบกมากๆอ่านี่ก็ผมก็จะ ตั้งเซตเป็นตัว strong gate แล้วกันเพราะว่ามันจะได้ slow นะ มันก็ตั้งเป็น last ก็ได้ตั้งเป็น last ดีกว่านี่มันจะได้ตีแบบ ยาวๆนี่ก็สบายๆครับ เห็นปะง่ายๆแบบนี้ ไม่ยาก นี่ลูฟี่ต่อยโป้งผลักทันทีนะครับอันนี้คือข้อดีเลยเรียบร้อยครับตอนนี้หนวดขาวผมอ่ะมันครอบคลุมเห็นปะมันง่ายมากนะครับวางแบบตรงนี้คือมันจะตีง่ายๆเลยนะครับหนวดขาวก็จะตีตรงนี้ปุ๊บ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 เรียบร้อยนะครับอ่ะแน่นอนมัวแต่โม้นะครับก็ลืมตั้ง auto upgrade ให้กับตัวอันนี้เลยนะฮะก็คือพิงวิลเลนนะครับหรือว่า พิงไอ้มันชื่ออะไรนะโดฟามิงโก้นะครับตั้งไปเลยตั้งไปเลย อ่าคราวนี้ก็ให้มัน auto upgrade ไปนะครับตัวนี้จะอัพจนตันเลยนะครับแล้วเราก็มาอัพตัวนี้ตันนะครับต่อมาเราก็จะมาอัพตัว ดี โอ จนตันนะครับอ่าโอ้โห นี่ stun stun นี่นะครับเลือดบอสสามสิบแปดล้าน เรียกได้ว่าโคตรเยอะนะครับ เนี่ยเพราะว่าเลือดมอนเนี่ยมันเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณสิบสองล้านเลยนะครับอันนี้คือวิธีแบบโซโล่เลยนะ อ่านี่นะ เราก็เดินเก็บกล่องครับดูซิว่าตรงไหนมีกล่องเราเดินไปตรงนั้นนะครับอาจจะแหลกๆนิดหนึ่งนะในคลิปผมขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่ามันมอนมันเยอะมากๆ โอเค เป็นยังไงบ้างเอ่ย ดูสิ นี่ผมเดินเก็บกล่องรัวๆเลย ตอนนี้ตัวนี้ครบแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาเอา Eye นะครับ Eye เนี่ยนะครับ ก็คือความสามารถ อันนี้เดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะครับ ว่าทำไมผมถึงเอาเป็นน้ำนะครับ เพราะว่าตัวตัวมันไม่มีอะไรนะ มันไม่สามารถเอาอันอื่นได้เลยนะ เห็นปะ มีแค่ตัวน้ำเท่านั้นนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ ฉะนั้นก็เลย fix เป็นอันนี้ ความสามารถของน้ำก็คือดาบน้ำเนี่ย ฟันไปปุ๊บนะครับ จะติด bubble ก็คือจะทำให้มอนในมอนที่ติด bubble เนี่ยได้รับ damage แรงขึ้นนะครับ ก็นั่นหมายความว่าไม่ว่าตัวใดตัวหนึ่งนะครับในทีมเราโจมตีเนี่ยไอตัวนั้นอะมอนที่ติดฟองสบู่บนหัวจะแรงขึ้น อันนี้คือดีมากๆนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับที่ผมเอาเป็นอันนี้ก็คือมันจะทำตัวของให้ มีตัวของเมฆกด ฝนกรดหล่นลงมานะครับ แล้วก็ทำ damage dot ซึ่งอันเนี้ยเอาไว้เสริมนะครับทำ damage เสริมต่อมาก็คือ อันนี้คือถ้าใครที่จะเล่นแบบสังหารมอนสมมติว่าเราฟุกสังหารสังสังหาร สังหารมอนตัวนั้นได้มันก็จะกลายเป็นตัว summon เราวิ่งมาอะไรประมาณนี้ แต่ว่าที่ทุกคนเห็นอันนี้วิ่งมาคือดีโอมันเสกมานะครับเออ โอเคเราก็จะอัพตัวนี้จนตันเลยนะครับประมาณนี้นี่อันนี้คือ wave ยี่สิบแล้วนะ หมดแล้วหมดละ เรียบร้อยนี่ตอนนี้ wave ยี่สิบผมไม่รู้ว่าเลือดเท่าไหร่นะแต่คือมันหลักแบบหลายล้านมากแล้วก็ถ้าเราเล่นทีมลูฟี่นะครับอ่าไม่ใช่ทีมลูฟี่ขออภัยคือถ้าเราเล่นทีมวันพีซเราจะรวยมากๆนะครับเพราะว่าตัว Wanted เนี่ยนะฮะ ตัวมอนที่มีแต่มีติด Wanted เนี่ยมันจะได้อ่าโดนสังหารเนี่ยมันได้รับ damage แรงขึ้นบวกกับจะได้เงินเยอะขึ้นด้วยถ้าเราฆ่ามอนตัวนั้นนะครับ อ่านี่คือข้อดีนะนี่คือข้อดีจะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่ผมเงินเด้งเนี่ยมันเด้งแบบโหแบบเยอะมากเยอะมากๆเห็นปะ สามร้อย เจ็ดร้อย สามร้อย เจ็ดร้อยนะครับเออแต่นี่คือผมมองไม่เห็น tag ละ นะมองไม่เห็น tag ละ ต่อมาเดี๋ยวเราจะกด skill นะครับอันนี้ขออภัยผมจะกด skill อันนี้นะครับเพราะว่าเราจะให้ตัวของหนวดมันออกมานะครับแล้วก็ฟาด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 ไปนะครับซึ่งหนวดตัวนี้นะครับมัน เอ่อเป็นหนวดที่จะทำ damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ spawn ออกมานะเออแล้วก็มันจะตีตัวของ damage อ่า damage ของโดฟามิงโกเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งความเร็วการตีเนี่ยมันอยู่ที่เจ็ดวิเออระยะมันอยู่ที่ยี่สิบนะครับอันนี้ผมมันมองไม่เห็นนะแต่ว่าคือเอาง่ายคือมันตีนะ โอเคต่อมาเราก็จะมาอัพตัวนี้นะครับ อ่าอัพตัวของตัวนี้ยาวๆเลยตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องไป slow มาแล้วเพราะว่าเราจะให้ wave อ่ะมันวิ่งมาไวๆนะครับเราก็จะสลับเป็นร่างของอ่าเขาเรียกอะไรนะ above heaven นะครับร่างแบบร่างสุดยอดเออ โอเคประมาณนี้ส่วนหนวดขาวเนี่ยเราจะกด skill เมื่อไหร่หนวดขาวนี่เดี๋ยวเราจะกด skill น่าจะตอนที่บอสมาดีกว่าเออเพราะว่ามันจะแบบมัน pulse ด้วยนะครับมันก็คือผลักมอนด้วยนะ repulse ด้วยมันก็เลยแบบไอ้นี่มาก แต่เห็นปะมันก็จะมีหนวดแบบเต็มเลยนะครับนี่ โอเค ปึ๊บปึ๊บ สำหรับคลิปรีวิวตัวละครนะครับจะมาทีหลังต่อจากนี้นะ เรียบร้อย ดีโอผมเป็นยังไงเอ่ย นี่เห็นปะมันจะมีตัวของแท็ก Wanted ด้วยนะครับ ก็จะได้เงินเยอะมากนะครับ เห็นปะสามร้อยเก้าสิบ หกร้อยเก้าสิบ อย่างนี้ไปเรื่อยๆ คือทีม One Piece คือทีมรวยมากเลยนะ ทีมโจรสลัดเนี่ยโคตรรวยเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะมีตัวของ stun นะครับ เอาไว้ใช้แบบในกรณีที่เราแบบพลาดนะ แบบมอนมันเลยหรืออะไรเงี้ย อันนี้กด stun ได้นะครับ ต่อมาก็คือ convert เป็นบอส อันนี้ก็ดีเหมือนกัน ลองกดกดดูสิ ปึ๊บ convert ปุ๊บเราก็จะกลายเป็นมอนฝั่งเราใช่ไหม ก็เหมือนแบบกระชากวิญญาณนะเออ เป็นฝั่งเรา แต่ก็นั่นแหละเราไม่ได้ต้องการขนาดนั้นนะครับ ไม่ต้องกด skill อะไรก็ได้ จริงๆเรากดแค่นี้ โอเค ตอนนี้ก็น่าจะผ่านนะครับ เพราะว่าตัวโดฟามิงโกเนี่ย มันเดินถึงแค่ประมาณตรงไหนเองว่าน่าจะสักตรงนี้ปะ ผมมองไม่เห็นอะน่าจะประมาณตรงไหนวะ นี่นี่นี่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะ อ่ะ โซโล่ โซโล่ แบบนี้ โอเค พอหนวดขาวกดเลยดีกว่านะครับ นี่ลองกดดู อยากรู้ว่า skill หนวดขาวเป็นยังไง ไอ้ยัง โอ้นี่ชาร์จต้ม พุ่ม โอเคนะครับ โอ้ เท่เท่ โอเค โอเค เท่เท่ โอ้โหเปี้ยง โอ้ย เรียบร้อยครับ นี่คือการโซโล่ตัวของ raid แชงนะครับผม อ่า ไม่ใช่ raid แชง ขออภัย Rift นะครับ อ่า คือผมเนี่ยทดลองเล่นไปประมาณ สี่สิบห้านาที รอบแรกผมงงๆ รอบสองผมเอ้ยเริ่มจับทางได้ รอบสามผมเริ่มจับทีม รอบสี่ก็เลยมาอัดเลยนะครับ นี่นะ แชงเป็นหนึ่งตัวที่ทุกคนควรมีมากๆนะครับ ผู้เล่นใหม่เนี่ย ถ้าใครไปเกาะเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วคุณโชคดีได้แชงนะครับ คุณไม่ต้องสุ่มนิสัยเลยนะ เพราะว่ามันได้โมนาดมาทันทีนะครับ แล้วก็สบายเลยนะครับ ทำให้เราแบบ คือ คือตัวละครมันเก่งด้วย เดี๋ยวรอดูรีวิวก่อน ตัวละครมันเก่งด้วย แถมเราไม่ต้องไปลงแรงหาโมเลยครับ มันสบายมากๆนะครับ ตัวละครนี้ โอเค ก็ถือว่าจบไปนะครับ จริงๆแล้วอ่ะ ตัวดีโอที่ผมมาวางตรงนี้นะครับ ผมจะเผื่อด้วยก็คือจะหยุดเวลา แต่ว่าด้วยความที่ damage มันพอเพียงพอก็เลยสบายๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับผมก็คือวิธีการเล่นตัวของอ่า Rift ด่านแชงแบบโซโล่นะครับ แบบง่ายๆเลยครับผมง่ายๆครับ ใช้ตัวละครแบบหาไม่ยากนะครับผม เออ เป็นไง หาไม่ยากนะครับ นี่ตัวละครก็ประมาณนี้นะฮะ <laughs> จริงๆแล้วอ่ะโหมดเนี้ยผมอยากให้ทุกคนเล่นกับเพื่อนๆมากกว่า เพราะว่าโซโล่มันค่อนข้างลำบากมากๆ มันเหนื่อยมาก จริงๆผมก็อยากจะนั่งชิลๆนั่งแบบดูอนิเมะไปด้วยแล้วก็ฟาร์มไปด้วย แต่อันนี้คือมาทำคอนเทนต์ล้วนๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับ คุณมีทีมอะไรเล่นยังไง ผ่านด่านนี้ยังไงแบบโซโล่ก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่รับชมนะ คลิปนี้มีประโยชน์สนุกอะไรกดไลค์กดแชร์กด sub ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ